ตูนไม่ต้องกดมันกระเด็นลงมาแล้วปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่
มา
เป็นต่อตาใคร
เออเอาเอาเอาเมนูอะไรดีครับ
เอ้ย เอ ม
เออ
เอิ่มตุน
แม่ได้ซื้อกับข้าวไปให้
ตุนเห็นฝานี่
ไปเปิดประตูดิ
ขอสักครู่ครับ
เอาเมนูอะไรดีครับไข่ต้มไหม
หน้าบ้านนี้เข้าไปเข้า และไม่เข้าหน้าบ้านไม่ปิดประตูด้วยนะ
ไข่ต้มไหม อ่ะอันนี้ แล้วก็อ่ะ
ปิดประตูหน้าบ้านเนี่ย
เอาผักอ่ะโอเคพี่ตูนคิดตังค์ครับ
ก็นึกว่าลุงเพจะเข้าหน้าบ้าน
อ่ะพี่พี่ติตี้ให้พี่ตูนยิงคิดตังค์หน่อยครับ
ยิงให้พี่หน่อย หนูหนูคิดตังค์แล้ว
ไม่ไม่หนูรอทำกับข้าวไงอ่ะพี่ตูนคิดตังค์
เรียบร้อย
เรียบร้อยกี่บาทครับ
ไปกินจี้
กี่บาทครับพี่ตูนร้อยหนึ่งอ่ะร้อย
ร้อยหนึ่ง
ดูดิมันแสบเลย
หนึ่ง อ่ะเก็บ
เอายาทำอะไร
อ่ะติตี้แม่มาแล้วปิ้นปิ้น
ร้อนเลย ไม่ใช่
อ่ะอันนี้ไว้ใส่ใส่แก้วนะครับ
เออ
ไม่นอนนะ
ใส่แก้วอันนี้ทำไข่ต้มครับ
แค่นี้จิ๊บจิ๊บพอ
ตาย
ไข่ต้ม
เวลานี้ไม่กันหรอก
อันนี้หั่นนะผัดผัดนะผัด
ที่มันไม่ตื่นเวลาไหน
ส่วนอันนี้เป็นผลไม้หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
เพลงอ่ะ
อ่ะทำกับข้าวให้ด้วยเดี๋ยวจะมารับกับข้าวนะครับโอ้
ยัง
เอ้ยเอ้ยไข่เข้าไปแล้วป้า
กูตื่นแล้วกูไปทำงานแล้ว
อ่า อ่าหยิบมาหยิบมา
ก็เจอแต่ใน
ตาใครอะ
ไทยเนี่ย
โอเค
ไข่เนี่ยไข่
ตาใครอะ
เอาเลยครับ
เอาจานไหนไปไหนอะ
เหมือนจะตัดตั้งแต่ที่สิบวันนี้คำสุดท้ายแล้ว
เออใช่
อ่าอันนี้อันนี้เป็นผลไม้
แล้วตี
หาจาน
เลย
ไม่เจอ
ทำกับข้าวทำกับข้าว
แม่ เอาลงมาหมด
ใช่เหรอเตยเออยี่สิบเอ็ด
นั่น ป้าน้องป้าน้องก็ไม่ได้ไง
ยี่สิบมีป่ะ เออ
โอ้
อ่าทำกับข้าวเอาเปิดเตาแก๊สด้วยครับเปิดเตาแก๊สด้วย
เอาเปิดไมโครเวฟด้วยนะ
อ่า
อืมไม่ยุ่งกับน้อง
อ่าไฟมายังไฟมายังร้อนยังร้อนยัง โอ้โอ้โอเคติดแล้วติดแล้วต้มไข่หนึ่งใบครับ
เนี่ยเนี่ยดูดิ
ไข่เข้าไปเตียง
ดูสะเก็ดดูดิเห็นไหมเป็นริ้วเลย
ไปเตียง
ไข่ต้มแล้วก็ผัดผักนะคะผัดผักเอานี่ไงเนี่ยตุดก้ม
มีไข่
อ่าอ่ะ
อ่า
อันนี้
ค่ะ
อ่าอันนี้ผัดผัดด้วยนะครับผัดใส่กระทะนะครับ
ได้ค่ะ กระทะนี่ อันนี้ไม่ใช่กระทะ
ได้แล้วตาแรก
อ่า
เล่นไปกี่ตาแล้วจนไม่
เออตาดิตาดิตาดิตาดาดา
ตาที่สองนี่ตา
อ้าวลืมให้ตัง
ดีดา
ตาที่สองที่ได้
ทอนนี่หว่า
ห้า
ดาดีดาดีดาดีดา
ที่จริงอ่ะในเกมในเกมเกม
ดาดีดา
แม่แม่มันแม่แม่
เออ ถ้าตกตรง
ครับอ่ะเปิดเปิดเตาแก๊สสิครับลูก
ด่านผ่าน จุดเริ่มต้น
เปิดเตาแก๊สเลยว้า
สามารถสร้างสร้างเมืองซื้อเมืองให้กับไอ้นี่ได้
ว ร้อนยังร้อนยัง
มันก็ซื้อได้ในเกมเนี้ย
พอแล้ว
ร้อนแล้ว
ถ้าเราผ่านตรงนี้ปุ๊บเรากลับไปกลับวนกลับไปซื้อเมืองเราได้เลย
เออเอาตะหลิวตะหลิว ตะหลิวไปผัดตะหลิวไปผัด
เอาป่ะ
ลงบ่อยจังเลยนะสีชมพู
โอเค ตะหลิวไปผัดครับตะหลิวผัดเลย
ห้าร้อย
เมื่อกี้พันห้า
แต่ดาดาดีดา
ไม่มีแต่เสียว่ะ ตัดไงวะ
หีบสมบัตินะแต่หีบสมบัติ
เออแม่งมั่วใช่ไหม ที่สมบัติอะไรมีแต่แสนหนึ่ง
สมบัติสำหรับเกมเนี้ย
อ่ะห้อยตรงนี้แล้วครับลูกห้อยตรงนี้ครับ
เส้นทางเศรษฐีมันมีไอ้นี่เยอะปะ
ป้าตอนตูนหลับ
เพราะมีแต่สวยๆทั้งหมดอะ
อนุบาลอะ แล้วตูนตื่นขึ้นมาใช่ไหม
เสียงดวง
เพื่อ
นี่ไง หีบสมบัติสำหรับของเล่นปะ
ตูนอยู่ ตูน
เออ
อยู่บ้านแล้วตูนมาอยู่โรงเรียนได้ไง
เท่าไหร่เนี่ยสี่ ก็ข้าม
ตูนก็อยู่โรงเรียนอยู่แล้วนะ
เออหน่อยสิ
นครปฐม
แมว
ใส่พริกไทยด้วยนะคะพริกไทย
แมว ดูมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยกาแฟแช่ไว้นานแล้วเนี่ย
พริกไทย อ่า อร่อยเลย อ่ะอันนี้เอาผัด
นี่ ของตัวเองไม่
ผัดอะไรดี
ผัดผัก
ตก
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ผักเหรอ
เอออะ
โอเคอ่ะอันนี้ผัดผักเลยครับ
เร็ว จะนอนแล้ว
อ่ะระวังร้อนระวังร้อนเอาตะหลิวไปปาด
หนึ่งสองสาม
อืม
อุ้ยเมื่อกี้ตุนเห็นควัน
วางวางของที่มือก่อน
ป้าป้าเมื่อกี้ตุนเห็นควันขึ้น
หนึ่งร้อยไปปะ คืออะไร
ไม่เอา
ใช่ปะ
อืมเอาอะไร
เพชรบูรณ์
เอาที่ยิงเนี่ยให้พี่ตูนหน่อยครับ
หนูหนูต้องแบบนี้ครับ
แต่ก็ไม่เจอ
มาเล่นอันนี้แต่ก็ยังไม่วางที่ยิงไปตัง
แม่
ครับ
ผมรอต้องกดครับ
โอเครอนะครับ
ไม่เห็นกระเป๋านะเดี๋ยวจะหอบใส่กระเป๋าเออ
แม่
หอบจริงๆตีตี้อ่ะ
อันนี้จะนะครับ
เลี้ยงหลานยังไงให้หวงของ
อีเรื่องมันมันเตือน
ห่วง สอน
วิ่งเลย
ดำ
เปิดมาเห็นแต่
ห่วง ห่วงก็เพราะว่าแล้วก็แย่งชอบแย่งของคนอื่นเขาด้วยนะ
นั่น
ลองของครับ
แย่งคืนแย่งคืน
ไปอยู่นี่นะ
โอ้
วิ่ง
เท่ว่ะ
อ่าระวังครับระวัง
จานหนักศูนย์จุด
จะเข้าไปทุกวัน
สองศูนย์สอง
พี่เราเก็บมาใช่ไหมก็เลยเอามาให้เตยใช่ปะ
เดี๋ยวไปชงมัน
ไม่ได้คนเนี้ย แล้วทำไมแจกขนาดนี้
แล้วลองเก็บมา
ลูฟี่เลยนะแต่ลูฟี่เลย
วันไหนนะรอจะซื้อให้เตยอ่ะ
อ่าค่ะ
ไม่ซื้อให้หรอก
เร็วค่ะ
อ่ะ
เอาเร็ว
อยากได้กูที่เราลองมี
แม่ไปชงนมให้น้องก่อน
โอ้โห
สี่สิบใช่ไหมตัวละสี่สิบใช่ไหม
ตาใคร
แตกเลย
ตาใคร
ล้าวเลย
หาเจอยัง
ตามหนูเปล่าเนี่ย
ติตี้ล้าวเลยนะ
เพชรบูรณ์ พอเจอลูฟี่แล้วช็อกเลย
ล้าวเลยเนี่ยจะพังแล้วเนี่ยอดเล่นนะ
ตาวิ่งไม่หายเลย
แล้วนั่นคืออะไร
เดี๋ยวอดเล่นเลย
วางมั่วตัวเลยเจอลูฟี่ไป เร็วๆมันเป็นล้มละลายเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะเล่นให้ล้มละลายเลยเดี๋ยวก่อน
เค้กอะติตี้อยากเล่นนี้ปะ ฮะติตี้
เออ
ติตี้
ไม่มีดิ
ติตี้
เหมือนจะเจอ
ติตี้อยากเล่นนี้เปล่า
จะเป็นเพชรบุรี
เอาหมดไปก่อนดิ
ฮะเค้กเอ้ยติตี้
นะเปิดเพลงกล่อมเลยนะ
ไม่ถามไม่ตอบมาชวนเค้กเล่นนี้ดีกว่า
ทุกวันนะจ๊ะ พอตอนจะนอนที่เปิดเพลงแบบมันๆพอตอนไม่นอนก็จะเปิดเพลงกล่อมกัน
ชวนแป๊บ
ไอตูน
หืม
จะไม่อาบน้ำนะ
เดี๋ยวจะเพ่งเล็งอย่างดี
ตูนขึ้นไปชวนเค้กดู
ไปอาบน้ำเลย ถ้าไม่อาบน้ำอย่าลงมาให้เห็นหน้านะพูดดีๆนะ ยัง
ยังก่อน
ยัง
ไอเตยไปเอาไม้แขวนมาดิ
ไม่มีอ่ะอันนี้ไม่มีอ่ะ
มี
เออ
ครับ
มาแล้วค่ะ
อะไรเอ่ย
ค่ะ
ห้าร้อยเอ้ย
ข้าวเหรอ
แล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
แล้วค่ะ
พันบา อะไรอ่ะ พันสี่เป็นสองพัน
อันนี้มันต้องต้องจ่ายด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
โอเค
นี่ค่
จ่าย
ขอบคุณครับจ่ายตังค์ดิตูนยืมตังค์จ่าย
ะ
ไม่ต้อง
หน่อย
อันนี้เป็นที่ของเราอยู่แล้วตรงนี้มันต้องจ่ายไหมไม่ต้องเหรอ
เออ
เนี่ย
พ่อ
ตอนนี้คือมันเป็นที่ของเราอยู่แล้วอะ
นะ พ่อ น้ามาดูให้ตังแล้ว
ต้องจ่ายด้วยไหม ไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
ไม่ต้องจ่ายเราเราได้แล้วไม่ใช่เหรอเราซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ
มา
ก็ที่ของเราเอง
เราก็ซื้ออันนี้ซื้อบ้านอย่างเดียว
บ๊ายบาย
อืมซื้อไปอย่างเดียวครับอาจ่ายตังค์ครับ ขอบคุณครับ
อะไรเนี่ย
เก็บดิเก็บตังค์ใส่เก๊ะดิ อืม โอเคอิ่มแล้วมีอะไรกินอีกเนี้ย
I love you I love you
โอ้โห
ซื้อของบ้างดีกว่า
พ่อ
อ่ะถือปะ
ครับ
ซื้อของของก็ไม่ค่อยจะมี
ต้นพาลงต้นลาย
พ่อเอาไปตั้งไว้เหรอ
ครับ
รู้กัน
เออ
งน งนหน่อย
ซื้อของบ้างดีกว่า
นี่ไงฝาฝาฝา
จะด้วย
เนี่ยฝาฝา อุ้ย
เตยอย่ากวนตีนกูดิกูไม่เล่นด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอฝา ฝา
อ๋อเหรอ
ฝาครับ
กูเริ่มเดี๋ยวกูเริ่มกลาง
อันเดี๋ยวหน้า
ฝา
ขา
หน้าเมื่อกี้คือไม่เล่นใช่ไหม
ครับของ เปิดมาเก็ต
ก็กูเล่นได้มึงไม่อยากมาเล่นกับกูดิ
เอา เดี๋ยวหน้านี่อันนี้คือไม่เล่นด้วยกันใช่ไหม
กูเล่นได้คนเดียว
น้องเห็นกล่องฮอตไหม
เสียดีกว่า
จะเล่นได้เป็นคนอย่างนี้
นี่
อ๋อ
ถึงว่าทำไมเพื่อนไม่คบ
เหมือนในเหมือนแบบว่าเวลาแบบคุยกับใครกวนตีนก็ได้แต่ใครทำกวนตีนกับอารมณ์ขึ้น
เอาอะไรเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า บ้าน
อ้าว
ร้านปิดแล้วนะ
ตัวเองแล้วบ้านตัวเองแล้ว
พอแล้วเตย
ร้านปิดแล้ว ร้านปิดแล้ว
อ่าอะไรนะเป็นบ้านอะไร
โอ้ย
มึงไม่ซื้อโรงแรมบ้างวะ
เป็นบ้าน
ค่ะ
ก็ต้องบ้านซื้อบ้านให้ครบก่อน
อาค่ะ
จริงเหรอ
แล้วอ่ะ
จริง ซื้อบ้านให้ครบสี่หลัง
พ่อ
ครับ
ก่อนถึงจะได้ที่อ่านเห็นไหมที่อ่าน
แล้วค่ะ สามสามสาม
หรอ
รอลุ้นโรงแรมอยู่เนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ซื้อแล้วจ่ายแล้วนะ
พ่อเสร็จแล้ว
โอเค
ไปได้
ซื้อบ้านสี่หลัง
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะซื้อโรงแรมได้หนึ่ง
กี่หลัง
แม่เสร็จแล้ว
สามสามหลังจะเป็นเงินเท่าไหร่
โอเค โอ้
ชิมมาแม่
ใส่จานไว้ด้วย
แม่เอาเอาอะไรครับแล้วก็เอาช้อนเหรอ
สามหลังห้าพันห้า
ใช่
ไอ้แค่พออ่ะกูจะเอาแบบว่าตกทีเดียวให้ไม่พอ
แล้วก็เอาอันนี้เหรอ
เฮ้ยนี่ไงหลังต่อไปเจ็ดพันห้า
เอาค่ะแม่
โอเค
สี่เลย
ไม่กินเลยนะ
โอเคค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวกินขนมหน่อยนะคะอืม
อันนี้ตังก็พอเลย
อืมอืมอื
แล้วแต่
มอร่อยมากเลย
เอาที่สบายใจ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะกี่บาทคะ
ค่ะป้าค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
แต่ต้องโกรธนะ
ค่ะ
อ้าว อ้าว
ตกบ่อยเนาะ
พันร้อยค่ะ
ไม่กันนะคะ
ทำไมไม่ตกแข่งตัวเองบ้าง
แต่อะไรทำไม หนูตกบ่อยแล้วนะสามหลังแล้วนะ
โอเคค่ะปิดร้านได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปิดร้านใหม่นะคะ
ปิดคือเอาเก็บเลย
เออเก็บร้านได้ขึ้นนอนได้แล้ว
แปด
ปิดตาแล้วค่ะ
คร
โอัเค
บ
นอนแล้วค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้มาใหม่นะ
เอาไว้อย่างนี้
ใครอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเค
เรียกว่าไว้อย่างนี้นะ
ค่อยมาเล่น
บ๊ายบายพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่
เออเจ้าของร้านหลับแล้วเจ้าของร้านหลับแล้ว
หลับแล้ว บ๊ายบายก่อนดูหน้าดิ
บ๊ายบา
บ้านหลัง
เบาๆไม่ดู
ซื้อทีเดียวแบบว่านี่เลยได้ปะ
ดีนะไม่ใส่
ได้ดิ
ต้องกลัวรัก
เราซื้อทีเดียวสี่หลัง
อ่าบ๊ายบาย
อ่ะพี่ตอง
มันไม่ได้ดิ
เราซื้อเราซื้อทีเดียวสี่หลังเลยได้ปะ
นี่เก็บร้านละ
นอนแล้วเจ้าของร้านนอนแล้ว
ป้าตองป้าตองป้าตองดูอะไร ป้า
อะไรวะ
นอนแล้วใช่ไหมคะ
เกลียดแล้ว
แล้วมันจะซื้อเลยไหมล่ะ
ก็เรามี เรามีเงินน่ะเรามีเงินเราก็สามารถซื้อได้เลย
เอา ซื้อได้ทีละหลังอ่ะ
แล้วดูเงื่อนไขสิ
มึงอยากอ่านบอก
เรื่องมากจริงเลย
บ๊ายบาย
ถ้าคนรวยอ่ะ
นี่เอ้า
เอาเอาเป็นตังกินเลย
มาเฮ้ยแม่ต้องไปต้องต้องล้าง
ธนาคารนะ
ไปได้ไปได้บ๊ายบาย
นี่ พ่อ
ครับ
ต้องล้างเปิดแล้ว
ไม่พรุ่งนี้เช้าค่อยเปิดบ๊ายบายไปแล้วดึกแล้ว
หลายตัวเลย พัดลมอยู่ได้หลายตัว
ไปนอนขอเออโอเคบ๊ายบ
อ้าวใครไม่ปิดประตูบ้าน
บอกคุณรอดมา
าย
เนี่ย